สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกสิมาตัดกระเทียมป่าไปคั้นส้มไว้ท่าลูกสาวเด้อจ้า เห็นบ่ค่ะ เห็นนำข่อยบ่พุ่นน่ะค่ะ เต็มเลย เต็มป่าจ้ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเด้อค่ะนี่ ที่จริงนั้นเต็มป่า ป่าใหญ่ๆเนี่ย หม่องที่เพิ่นใหญ่แล้วก็มี หม่องที่เพิ่นหัวแต่แทงหน่อขึ้นมาก็มีจ้ะ แต่มื้อนี้ข่อยสิมาเลือกตัดเอาที่สิใหญ่เติบสิไปคั้นส้มเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ข่อยสิพาเบิ่งเด้อจ้า เต็มดินเลยค่ะ เต็มป่าเลย หลายคักหลายแน่เด้อ โอ้ย หัวอีกแล้ว อ่ะ ฝังไว้คือเก่า เบิ่งจ้ะพี่น้อง ต้นนั้นอ่อนน้อยๆก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ มีหลายอยู่ ข่อยสิได้มาตัดน้อยๆไปไว้ถ้าผัดอยู่เด้อค่ะนี่ หัวอยู่สูงๆคือเก่าเด้อเนี่ยจ้ะพี่น้องแหนงหัวเพิ่นนะจ้ะข้อยเลยได้ตัดเทิงๆคือเก่านั่นล่ะค่ะดอกกำลังขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ดอกก็ได้พี่น้องข่อยเข้าเมาในป่าน้ำแหมข่อยเห็นเพิ่นสีใหญ่ๆ <laughs> ทรงสิขายาวนะนะจ้าเพิ่นน่ะส่ำนี้ผัดก็แซ่บคือเก่าอยู่เด้พี่น้องเนี่ยจ้ะบ่ทันได้เฒ่าเด้นี่ยังอ่อนอยู่จ้ะนี่แต่ข่อยสิเอาไปคั้นส้มเด้อจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งขาอวบอวบว่ะเอาไปลวกกินกับป่นเนาะจ้าอุ้ยตัดถึกหัวอีกแล้วมันจะตื้นจังล่ะคุณหัวนี่ก็ได้พุ่นน่ะจ้าลวกกับป่นหวานๆเด้นี่ฝนตกซุมื้อซุมื้อจ้ะตอนเนี้ยพี่น้องได้น้ำฝนแล้วใหญ่ไวค่ะ พี่น้องจ๋า หลายหลายข่อยบ่จักคำสิเรียกสิตัด <laughs> ย่างไปไสก็แม่นเบิดหลีกเลี่ยงสิเหยียบสิย่ำก็บ่ได้ เบิ่งอันนี้นำข่อยจ้าพี่น้อง เพิ่นหลายหลายเต็มดินเต็มเดินไปหมดค่ะ ข่อยบ่ฮู้ว่าสิไปเลือกตัดหม้องใดแหน่ ย่างเหยียบเด้อพี่น้องมันหลีกเลี่ยงบ่ได้จ้า เพราะว่าเพิ่นเกิดเป็น เพิ่นบ่ได้เกิดเป็นกอเต็มเดินไปหมดนี่ค่ะ หัวขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ อืมหัวอีกแล้ว นี่จ้ะพี่น้องใกล้สิพอแล้วล่ะจ้า ข่อยสิตัดตื้มอีกจักหน่อยสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ อ่อนๆอยู่ก็มีจ้าข่อยหมายถึงอัน อันอันน้อยๆนะจ้าเอาผิด นี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิเก็บเพิ่นไปคั้นส้มเท่านี้ซะก่อนจ้า ก็สิได้หลายเติบหลายคาบอยู่ดอกเด้อนี่เบิ่งนะจ้านี่ไปคั้นลงเพิ่นก็สิยุบอยู่แล้วเบิ่งมือข่อยพี่น้อง <laughs> แต่ก็สิได้ ขวดโหล น้อยหนึ่งใหญ่หนึ่งก็ว่าไปข่อยก็บ่ฮู้คือกันถ้าไปเบิ่งบัดตอนคั้นค่ะ <laughs> แต่ว่าข่อยพอส่ำนี้ซะก่อนบัดนี้ก็สิขอลาไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ